สวัสดีค่ะ กับช่อง Everything is Easy by Yaya ใครชอบอะไรง่ายๆ สบายๆ มาชมช่องนี้จ้า วันนี้เรามาปักดอกกุหลาบกันค่ะ 4 แบบ 4 สไตล์นะคะ แบบที่ 1 Cast on Stitch Rose ค่ะ แบบนี้เราจะใช้เส้นด้ายนะคะ คล้องม้วนไปกับตัวเข็มเห็นไหมคะ เขาจะออกมาเป็นริ้วๆนะคะ สำหรับเส้นด้ายที่เราใช้นะคะ ทุกๆดอกกุหลาบนะคะที่โชว์เนี่ย เราจะใช้เส้นด้าย 4 เส้นนะคะ แล้วก็ตัวห่วงที่เราคล้องไปกับตัวเข็มนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปจำนะคะว่าเราจะ ทำห่วงกี่ห่วงอะไรแบบนี้นะคะ เราจะใช้ วิธีในการกะระยะนะคะว่า ฝีเข็มของเราเนี่ยเวลาเราเย็บลงไปกับเนื้อผ้าค่ะ ความกว้างของฝีเข็มเราเนี่ย ยาวอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ สำหรับตัวแรกนี่ก็คือ 3 ห่วง 4 ห่วงได้นะคะ 3 ห่วงน่าจะ 3 ห่วงนะคะ เห็นไหมคะสำหรับตัวนี้ เวลาเราทำฝีเข็มเย็บไปกับตัวผ้าค่ะ เห็นไหมคะ ความ กว้าง ระยะห่างเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะ คล้องตัวห่วงให้ยาวพอดีกับตัวฝีเข็มนะคะ ที่เราเย็บลงไปกับเนื้อผ้า อันนี้เป็นหลักการง่ายๆนะคะ ไม่ต้องไปจำว่าเราต้องคล้อง ได้กี่ห่วงอะไรแบบนี้นะคะ นับ 1 2 3 อันนี้มันก็ค่อนข้างจะละเอียดไปเนาะ อยากจะ ให้เทคนิคนะคะว่า เวลาเราคล้องห่วงไม่ต้องคิดมากนะคะ เพียงแต่ว่าเวลาเราเพิ่มห่วงอะค่ะ เวลาเราทำเป็นวงกลมไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ทำเป็นรูปดอกไม้เนี่ย ตัวห่วงที่เราคล้องอะค่ะเขาก็ควรจะต้องมีความยาวเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ เพราะว่าดอกเราก็ต้อง ดอกใหญ่ขึ้น กลีบเราก็จะใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะ ผู้ทำทำช้าๆให้ดูสัก 2-3 กลีบนะคะ เพราะว่าเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำกลีบดอกซ้อนกันนะคะ ก็ให้เรานึกภาพง่ายๆสำหรับกลีบดอกกุหลาบอะค่ะ เขาจะซ้อนกันไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ เหลื่อมกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับใครเข้ามาชมใหม่ๆนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับช่องเรามีการทำอาหารอาหรับอียิปต์ มีการเย็บผ้าด้วยมือ มีการปักผ้าด้วยมือนะคะ การเย็บผ้าด้วยมือเราก็เน้นหลักๆพวกที่เราใช้ในชีวิตประจำวันน่ะนะคะ ยังไงก็อย่าลืม ติดตามชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากจ้า ใครชอบปักผ้าเย็บผ้านะคะ แนะนำให้ทำ ตัวหมอนเข็มนะคะ ทำง่ายๆค่ะ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ แบบที่1ทำกันไม่ยากเนาะ สำหรับตัวใบไม้นะคะ เราสามารถที่จะปักแบบไหนก็ได้นะคะ แบบที่เราชอบอะค่ะ สำหรับตัวใบไม้นะคะ ของเราเราก็มีหลากหลายวิดีโอนะคะ ก็ไปติดตามชมกันได้นะคะ วันนี้เราจะเน้นในเรื่องของการปักตัวดอกกุหลาบนะคะ สำหรับแบบที่2นะคะ เป็นแบบ stem stitch rose นะคะ สำหรับตัว ใจกลางดอกไม้นะคะ ตัวนี้เราใช้ปมฝรั่งเศสนะคะ สำหรับ การปัก ตัวดอกไม้นะคะ เราจะใช้ด้ายคล้องกับตัวเข็มนะคะ เวลาเราปักขึ้น เห็นไหมคะ อันนี้เวลาเราปักขึ้นเราเอาด้ายคล้องนิดนึงนะคะ ดูนะคะ ใช้เข็มปักลงนะคะ ทีนี้เราก็ทำเป็นห่วงใช่ไหมคะ เอาด้ายทำเป็นห่วงแล้วก็ใช้เข็มปักขึ้นคล้องกับตัวด้ายเห็นไหมคะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นวงกลม เวลาเราปักดอกไม้เราก็จัดกลีบดอกไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาเข้าที่เข้าทางนะคะ สำหรับตัวดอกกุหลาบแบบที่2ก็สำเร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ อย่าลืมติดตามแบบที่3แบบที่4ในวิดีโอต่อไปนะคะ